สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบนะครับแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องตัวนี้นะครับเป็น Canon นะครับ IXUS นะครับ หนึ่งสี่ห้า นะครับกล้องตัวนี้นะครับก็ body โดยรวมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยน้อยมากเลยนะครับสีถลอกตรงไหนก็ไม่มีเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆสวยมากเลยนะครับจอก็เห็นได้ชัดนะครับเลนส์ก็ สวยใสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ สภาพสวยเลยนะครับก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วมี แท่นชาร์จแบตพร้อมสายนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ Memory Card สี่ จิกนะครับแล้วก็เป็น แบตแท้นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับอุปกรณ์ก็ครบๆนะครับได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับที่ชาร์จแบตอะไรก็มีพร้อมนะครับ นะครับ ก็เวลาใส่เข้าไปก็ใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับ นะครับล็อกแน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับเพื่อนๆก็ กดตรงนี้นะครับ นะครับกล้องก็จะเปิดหน้าเลนส์ออกมานะครับ ก็ไปดูการซูมเข้าซูมออกเลยนะครับ นะครับซูมเข้าซูมออกก็ลื่นไหลดีนะครับทำงานปกตินะครับ นะครับไม่ติดขัดใดๆนะครับ ตัวเลนส์ก็สวยใสดีนะครับเพื่อนๆส่วนวิธีการถ่ายนะครับตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวจะตั้งไว้ที่โหมด auto ก่อนนะครับในโหมด auto นี้ก็จะ เป็น auto ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่ง auto flash นะครับแฟลชก็จะมีแค่ เปิดแฟลชกับปิดแฟลชนะครับใน auto นะครับผมก็จะเลือกที่ auto flash ไว้นะครับ นะครับ วิธีการกดถ่ายนะครับเพื่อนๆก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับจะมีกรอบสีเขียวขึ้นนะครับแล้วก็กดย้ำเข้าไปนะครับกล้องก็จะถ่ายให้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ในโหมด auto นี้ก็จะกะระยะให้เราทุกอย่างเลยนะครับถ้าเราไก่ถ่ายใกล้ๆอย่างนี้ก็จะเป็น macro นะครับแต่ถ้าหันไปหาเพื่อนนะครับ รูปก็จะเปลี่ยนไปเป็น เป็นรูปคนนะครับบางทีก็หันไปหาวิวก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปวิวนะครับเพื่อนๆ ที่มุมขวานะครับก็เป็นโหมด auto นั่นเองนะครับส่วนโหมดถัดถัดมานะครับ นะครับ ก็จะ เข้ามากดคำว่า auto นะครับก็จะเลื่อนมาเป็นคำว่า light นะครับ หรืออาจจะเลื่อนมาเป็นคำว่าโหมด P นะครับ นะครับมันจะเลื่อนเป็นคำว่าโหมด P นะครับ กด auto สองครั้งนะครับในโหมดนี้นะครับเราจะ สามารถตั้งค่าแล้วก็เปิดปิดแฟลชได้นะครับ นะครับ นะครับผมก็จะตั้งค่าไว้ที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับเดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ นะครับแฟลชก็ยิงติดปกติดีนะครับแล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวเลยนะครับเพื่อนๆ การทำงานก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงแฟลชดูเรื่อยๆนะครับ นะครับ นะครับเพื่อนๆแฟลชก็ติดดีนะครับ ครับการทำงานของการยิงแฟลชก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโหมดถัดไปเลยนะครับ เราก็อยู่ที่โหมด P นะครับ แล้วก็กดคำว่า Set เลยนะครับ ตรงกลางครับ พอเราเลื่อนอยู่ตรงตัว P แล้วเราเลื่อนทางขวานะครับ นะครับ ก็จะมีโหมดหลายๆโหมดให้เลือกอีกนะครับ เป็น Live View นะครับ โหมดถ่ายดิจิตอล ไอ เอส นะครับ มีโหมดถ่ายบุคคลนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถ่ายคนสวยๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ นะครับ ก็จะใช้ถ่ายคนสวยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ ตั้งเวลาถ่ายใบหน้านะครับ มีหลายโหมดให้เลือกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ที่โหมด P ไว้ให้นะครับ แล้วก็ขอไปที่ เลื่อนลงมานะครับ เป็นเลื่อนซ้ายลงมานะครับ แล้วก็มาอยู่คำว่าตัว P นะครับ เลื่อนซ้ายลงมาได้อีกนะครับ ก็จะมีพวก บวกลบชดเชยแสงนะครับ เป็นการตั้งค่าในโหมด P นะครับ แล้วก็มีตั้งเวลาถ่ายนะครับ พวกระยะโฟกัสอะไรต่างๆนะครับ นะครับ พวกปรับค่า ไอ เอส โอ อย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงคำว่า เอ ดับเบิลยู บี นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าโหมดต่างๆเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า เอ ดับเบิลยู บี แล้วเราก็กดทางด้านขวานะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ เป็นเฉดสีนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Cloudy นะครับ ก็จะเป็นรูปก้อนเมฆที่ หลายๆท่านนะครับ ใช้นิยมถ่ายในคาเฟ่นะครับ ก็จะได้โทนภาพที่สวยนะครับ จะออกนวลๆเหลืองๆหน่อยนะครับ หรือว่าถ่ายคนก็สวยเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายเฉดสีนะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ตัว P นะครับ แล้วก็ จะกลับไปคำว่าโหมดออโต้ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าโหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่การถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็กดตรง ปุ่มสีแดงได้เลยครับ ที่เป็นรูปวิดีโอครับ กล้องก็จะเริ่มอัดเลยนะครับ ในการอัดวิดีโอของกล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะเพื่อนๆนะครับ นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ปกติดีนะครับ นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานแล้วก็ลองถ่ายดูนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดที่ปุ่มสีแดงนี้เหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นโหมดดูรูปภาพนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพและวิดีโอที่ผมได้ถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ผมจะ ลงไว้ในโพสต์นะครับ แล้วก็แนบรูปภาพเพิ่มเติมให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับ สำหรับถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปนะครับ เพื่อนๆก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นิดนึงนะครับนะครับ กล้องก็จะกลับมาโหมดถ่ายรูปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเปิดปิดแฟลชนะครับ แล้วก็มีพวกการเซตปุ่มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มถัดมาก็จะพามาดูที่คำว่าเมนูนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ รวมถึงตั้งค่าพวกวันที่นะครับ ตั้งค่าตัวเครื่อง ตั้งค่าภาษานะครับ นะครับ มีให้เลือกหลายภาษาเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้ให้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีพวกรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆฟังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Google นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน YouTube นะครับ ส่วนถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ